จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. รู้จักโปรแกรม Scratch เบื้องต้น 2. เขียนโปรแกรมอย่างง่าย การเขียนโปรแกรมแบบ block programming Block Programming เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันของเรา เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เราไปดูการทำงานของโดรนกันว่า โดรนทำงานอย่างไร โดรนจะทำงานตามคำสั่งของมนุษย์ ถ้าไม่มีคำสั่ง โดรนก็จะทำงานไม่ได้ เราจะควบคุมโดรนโดยการกดรีโมทกันนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้เป็นการเขียนคำสั่งแบบบล็อกมาเรียงต่อๆกัน แต่ละบล็อกแปลงเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ Block Programming ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์สามารถเขียนโปรแกรมได้อย่างเห็นภาพมากขึ้น เราไปดูตัวอย่าง block programming กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอของโปรแกรม Scratch ซึ่งเป็นโปรแกรมแบบบล็อกที่ถูกพัฒนาขึ้นจากสถาบัน MIT ซึ่งเป็นลักษณะของบล็อกเรียงต่อๆกัน เพื่อพัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นขั้นตอน ความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการควบคุมตัวละคร ก่อนที่เราจะทำการเขียนโปรแกรม เรามาทำความเข้าใจส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมกันก่อนนะคะ ส่วนแรกคือกลุ่มบล็อกคำสั่ง อยู่บริเวณนี้นะคะ กลุ่มบล็อกคำสั่งที่ทำหน้าที่ต่างๆ โดยแยกตามกลุ่มสี เช่น กลุ่มบล็อกสีน้ำเงิน เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ ส่วนสีม่วง เป็นคำสั่งเกี่ยวกับลักษณะหรือภาพลักษณ์ของตัวละคร สีเหลือง ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของตัวละครหรือโค้ดทั้งหมด และคำสั่งจะอยู่ภายใต้กลุ่มบล็อก เช่น กลุ่มสีน้ำเงิน ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า คือคำสั่ง move บล็อก go to xy เป็นบล็อกคำสั่งให้ตัวละครไปยังพิกัดที่กำหนด พื้นที่เขียนสคริปต์หรือพื้นที่เขียนโค้ด อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ในการลากบล็อกคำสั่งมาเรียงตามลำดับที่เราคิดไว้ ต่อไปนะคะ เป็นพื้นที่ของเวที อยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ เวทีคือพื้นที่แสดงออกเพื่อให้เห็นผลลัพธ์การทำงานของโค้ดตัวละคร ว่าทำงานถูกต้องตามคำสั่งที่เราเขียนไว้หรือไม่ และยังมีปุ่มคำสั่งให้โปรแกรมเริ่มทำงานตามสคริปต์ อยู่บริเวณนี้ค่ะ คือคำสั่งเริ่มต้นธงเขียว เป็นคำสั่งเริ่มต้น เมื่อมีการนำคำสั่ง when green flag click มาวาง และมีเครื่องหมายหยุดการกระทำอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างๆกันกับธงเขียว คือเครื่องหมายหยุดการกระทำของโปรแกรมที่เขียนไว้ในพื้นที่สคริปต์ ต่อมาคือตัวละครอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวละครมีหน้าที่ทำตามคำสั่ง ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลตัวละคร ได้จากการใช้คำสั่งเปลี่ยนตัวละคร อยู่ฝั่งขวามือด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่สำคัญห้ามลืม ถ้าเราต้องการเขียนคำสั่งให้ตัวละครทำงาน เราต้องเลือกตัวละครซะก่อน ต่อมาพื้นที่แสดงสถานะ เช่น แสดงตำแหน่ง ของตัวละครจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ เช่น ตำแหน่งแกน x และแกน y ต่อไปนะคะ หน้าต่างปรับแต่งตัวละคร ซึ่งเราสามารถออกแบบรูปร่างสีตามความคิดสร้างสรรค์ได้เลยค่ะ เรามาทดลองเขียนโปรแกรมคำสั่ง โดยการลากบล็อกคำสั่งมาวางต่อกัน เริ่มแรก เลือกกลุ่มบล็อก Event คือกลุ่มบล็อกสีเหลืองนะคะ จากนั้นลากบล็อก When Green Flag Click มาวางไว้ตรงพื้นที่สคริปต์ จากนั้นลากคำสั่ง Move 10 Step กลุ่มคำสั่งสีน้ำเงินนะคะ ลากมาวางไว้พื้นที่สคริปต์ ต่อจาก When Green Flag คลิก เรียงกันลงมาข้างล่างเลยนะคะ จากนั้นลองคลิก ที่ธงเขียวเพื่อดูผลลัพธ์การทำงานของโปรแกรม ก็จะปรากฏว่าเห็นตัวละครแมวตัวนี้เดินไปข้างหน้า 10 ก้าวนะคะ จากนั้นถ้าอยากให้ตัวละครถอยหลัง ให้คลิกที่ช่องสีขาวในบล็อก Move 10 Step ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบตรงหน้าเลข 10 จากนั้น คลิกที่ธงเขียวเพื่อดูผลลัพธ์ ก็จะเห็นว่าตัวละครเดินถอยหลังไป 10 ก้าว หลังจากได้ทดลองเขียนโปรแกรมง่ายๆกันเสร็จแล้ว คราวนี้เรามาทดลองเขียนโปรแกรมในกิจกรรมที่ 1 I Can Say ซึ่งมีวิธีการสร้างสคริปต์คำสั่ง โดยการลากบล็อกคำสั่งที่ฝั่งซ้ายมือ มาไว้พื้นที่บล็อกคำสั่ง วางเรียงต่อกันให้เป็นสคริปต์คำสั่งดังนี้ค่ะ 1. ไปที่บล็อกคำสั่ง Event กลุ่มคำสั่งสีเหลือง ลากบล็อกคำสั่ง When Green Flag Click มาวางไว้ก่อนนะคะ 2. เลือกบล็อกคำสั่ง Look ลากบล็อกคำสั่ง Say มาวางต่อ When Green Flag Click จากนั้นในพื้นที่สีขาวภายในบล็อกให้ใช้เมาส์คลิก แล้วลบข้อความเดิมออก จากนั้นพิมพ์ข้อความใหม่ลงไปเป็น I am a cat ส่วนเวลาที่อยู่ด้านหลัง เด็กๆสามารถแก้ไข เวลาในการแสดงผลได้เช่นเดียวกันกับข้อความนะคะ คราวนี้ เรามาลองทดลองโปรแกรมโดยการคลิกที่ธงเขียวปุ่มที่อยู่ด้านบน Stage กันนะคะว่าจะได้ผลตามที่เราวางแผนกันไว้หรือเปล่า ลองดูกันนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวละครของเรามีข้อความขึ้นมาว่า I am a cat เป็นเวลา 2 วินาทีนะคะ
ถ้าหากเราต้องการให้แมวส่งเสียงร้องด้วย มีวิธีการโดยเลือกบล็อกคำสั่ง Sound จากนั้นลากบล็อกคำสั่ง Start Sound ไปต่อกับบล็อกคำสั่ง Say คราวนี้เรามาทดลองโปรแกรมกันอีกครั้งนะคะว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร โดยคลิกที่ธงเขียวเหนือบริเวณเวที ผลที่ได้เป็นเช่นนี้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สำหรับโปรแกรม Scratch จะเห็นได้ว่าโปรแกรม Scratch เป็นเพียงแค่การลากบล็อกคำสั่งมาวาง โดยไม่ต้องพิมพ์ข้อความในการสั่งการ และนี่ก็เป็นส่วนประกอบ และการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้บล็อก programming ค่ะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ การเขียนโปรแกรมแบบบล็อก เป็นการนำบล็อกคำสั่งมาวางต่อกัน เพื่อให้โปรแกรมทำงานตามต้องการ โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมแบบบล็อก ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมเบื้องต้น